รู้สึกดีทุกครั้งที่กลับมาอยู่กับปัจจุบัน คือหนึ่งเวลาเราอยู่กับปัจจุบันเราจะรู้สึกว่า อะไรมันดำเนินไปในริทึมที่มันไม่เร็วแล้วก็ไม่ช้าเกินไปแล้วมันก็ สบายสบาย smooth smooth แล้วก็อันนี้คือปกตินะคะแต่ถ้ามีเรื่องไม่ปกติหรือว่ามีเรื่องที่ มันว้าวุ่นใจหรือมันเหนื่อยพอนึกถึงถ้านึกได้นะถ้านึกไม่ทันก็คงทุกข์ถ้านึกทันว่าอยู่กับปัจจุบันสิ ดีเลยอ่ะดีเลยอ่ะบางทีแบบ เฮ้ยเรื่องนี้มันต้องแก้ปัญหาภายในวันนี้วันนี้วันนี้เฮ้ยทำไงดีแล้วบางทีเป็นคนแบบลนทำไงดีรายการก็จะเข้าโทรศัพท์ก็เข้าโอ๊ยทำอะไรดีอยู่กับปัจจุบัน แล้วอยู่กับปัจจุบันคืออะไรอ๋อกระพริบตาก็ให้รู้ตัว หายใจเข้าแบบลมหายใจผ่านผ่านท้องไปแล้วรู้ตัวเฮ้ยมันดีอ่ะคือดีไม่ดียังไงเรื่องยังไม่แก้แต่สติมันมาแล้วเรากลายเป็นเหมือนมนุษย์ที่จะแก้ปัญหาเนี้ยคนละคนกับคนเมื่อกี้ มันจะเป็นมนุษย์ที่เหมือนโล่งกว่าพร้อมกว่าที่จะแก้ปัญหา